เอาละค่ะกลับมา
วันนี้ให้เน้นหน่อยเราใส่เสื้อเหลือง
ใช่ค่ะ
นอกจากว่าเป็นวันจันทร์แล้วอย่างที่บอกครับก็เป็นสีวันพระราชสมภพของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวซึ่งถือว่าเป็นสีมงคลนะครับ
ค่ะ
คืออยากให้บรรยากาศของการสวมเสื้อเหลืองวันจันทร์กลับมาอีกโดยพร้อมเพรียงกันทั้งประเทศน่ะ
มาอีกแล้วใช่ วันนี้ผมขุดมาแต่เช้าแล้วตั้งใจเลยแล้วทุกคนก็ปรากฏว่า
มาถึงขุดตัวเองใช่ไหมฮะ
ขุดขึ้นมา <laughs> แล้วคนก็แบบโพสต์กันอ้าวเลือกเสื้อตัวเดียวกันเลยโดยไม่ได้นัดหมายก็อยากให้เห็นว่าวันจันทร์เป็นวันที่ถนนจนฝรั่งถามสมัยก่อนนะ
ครับ
จำได้ไหม
เธอ
ใช
ก็ถามว่าทำ
ทำไมต้องใส่เสื้อ
่
ไมคนไทยใส่เสื้อเหมือนกันหมดจนกระทั่งเขาต้องออกไปซื้อ
เหลือง
คือเมื่อก่อนเสาร์ที่เวลานั่งรถไปบนถนนหรือขึ้นทางด่วนเนี่ยคุณจะเห็นตามอพาร์ตเมนต์ตามแฟลตตามคอนโดเนี่ยจะตากเสื้อสีเหลืองกันเพราะว่าวันจันทร์จะต้องใส่ไง
ผมอยากให้ฝรั่งถามว่าทำไมวันจันทร์สีเหลืองนี่ไง
ครับ
อยากให้บรรยากาศแบบนั้นกลับมานะคะ
นะเราจะได้ตอบ ว่าเป็นสีประจำวันพระราชสมภพของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรวมกระทั่งถึงบลูสกายของเราก็มีเสื้อสีเหลืองซึ่งเป็นสายล่อฟ้าสีฟ้าแบบนี้ก็
ครับ ครับ
ค่ะ
สวยงามนะครับติดต่อกันมาได้02
023080555 ค่ะ เบอร์นี้จำขึ้นใจได้เลยนะคะ อยากจะติดต่ออะไรซื้อของสนับสนุนฟ้าวันใหม่เนี่ยก็ใช้เบอร์นี้แหละค่ะ
ครับ
จะจองทัวร์ซื้อทัวร์ซื้อสินค้าต่างๆซื้อเสื้อ
จะซื้อถั่ว
อ่า
ซื้อทัวร์
มีทั้งถั่วและทัวร์นะฮะ
<laughs> ทัวร์
<laughs> เวลาโทรมา call center เนี่ยพูดให้ชัดนะครับว่าจะจองถั่วหรือจองทัวร์
<laughs> แต่ว่ารู้สึกวันศุกร์นี้เราพบกันที่จังหวัดตรังนะ
คือผมต้องแก้ข่าวนะครับผมเดิมนี่จะไปแต่ว่าเห็นว่าคุณต้นกับอาจารย์กบไปแล้วก็
อ้าว แล้วไงอ่ะ
จะอยู่เป็นเพื่อนน้องหนิง
โถ ผม
สงสารน้องหนิง
กะว่าไปกับคุณ
แล้วก็ท่านผู้ชมด้วยเดี๋ยวจะเหงา
ไม่สงสารผม
ตกลงไม่ตามไปวันเสาร์แล้วใช่ไหมคะไม่ไป
ไม่ไป คือเหตุผลใหญ่ก็คือว่าผมเสียดายค่าเดินทางของช่อง
แน่ ฟังดู
ส่ง
เป็นคนดี
เดี๋ยวส่งพี่กบส่งพี่ต้นไปดูแล
ก็เลยบอกว่าเดี๋ยวทัวร์หน้า
ก็เดี๋ยวไปทอดกฐินแล้วเอาบุญมาฝากแล้วกันนะครับ
ของช่องเนี่ย
ถ้างั้นเดี๋ยวทัวร์หน้าหนิงจะทิ้งพี่กบกับพี่ต้นเอาไว้แล้วเดี๋ยวหนิงไปกับพี่ปูนะ
ค่อยไป คือเราสองคนจะทิ้งบ้าง
อ๋อเหรอยินดีก็ผัดกันละกัน
<laughs> ดูเสียงดิอ๋อเหรอ
ยินดีผัดกันละกันอ่ะ
ผลัดกันนะครับเพราะว่าต้องมีคนอยู่เป็นเพื่อนท่านผู้ชมด้วยนะฮะ
ก็ทนฟังผมไปก่อน อ่ะนะฮะก็เป็นแต่ว่าไม่ต้องกลัวคงมีภาพมารายงานข่าว
ค่ะ
ครับ
ให้ทราบกันจากกฐินเมืองตรังกันครับ
คือเดิมเนี่ยได้ยินว่าต้นไม่ไปก็เลยไปนะครับแต่พอได้ยินว่าต้นไปแล้วอาจารย์กบก็ไปก็เลยแล้วใครจะอยู่ก็เลยต้องอยู่
อืม ใครจะอยู่กับน้องหนิงล่ะน้องหนิง
ใช
ยัง่ดีนะไม่ได้ยินว่าหนิงไปด้วย
พูดคนเดียวไม่ได้
ไม่เคยได้ยินว่าหนิงไปไหนเลย
เราก็จะไปจัดกันที่ตรังนะฮะนะ อ่ะกลับมาครับ
ค่ะ ค่ะกลับมาอ้อเมื่อกี้มีคนถามว่าพี่ต้นไปไหนพี่ต้นไปต่างจังหวัด
จะหายไปอีกหนึ่งอาทิตย์เลยแล้วครับ
นะคะแล้วก็อยู่กับพี่กบนี่แหละ1อาทิตย์เต็มๆยกเว้นวันศุกร์ที่พี่กบจะ
วันศุกร์
ไปตรัง
ไปที่เมืองตรัง
ก็ต้องผลัดกันผมก็ไปตรังเพราะคุณปูไม่ไป
น้องต้นก็ลงพื้นที่ต่างจังหวัดนะครับเดี๋ยวคงมีข้อมูลดีๆมาฝากท่านผู้ชมเยอะเลยสำหรับสัปดาห์หน้านะฮะ
ค่ะ ค่ะ
อ่ะครับผม
ค่ะ เอาละเรามาติดตาม
มา เรื่องบ้านเรื่องเมืองต่อไป
ประเด็นเรื่องของเอาเป็นเรื่องอันนี้ก่อนดีไหมฮะเรื่องของกฎอัยการศึก
เรื่องไหนครับคุณหนิง พูดกันมากจนกระทั่งถามจนนายกถาม
ค่ะ
นายกเกือบจะหยิบโพเดียมขึ้นมาทุ่มอีกรอบหนึ่ง
จะเป็นจะตายกันหรือไง ใช้คำนี้
ใช่ค่ะก็พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาค่ะ
ใช่ไหม
ก็ยืนยันนะคะว่าณตอนนี้เนี่ยรัฐบาลยังอยู่ระหว่างการพิจารณาเรื่องของกฎอัยการศึก แต่ยังไม่ขอพูดในรายละเอียดตอนนี้ ยอมรับว่ากฎอัยการศึกเนี่ยมันก็คงมีผลต่อบรรยากาศการลงทุนอยู่บ้าง แต่ก็ต้องคิดถึงผลประโยชน์ของประเทศชาติเป็นหลักนะคะ ยอมรับว่าหากยกเลิกกฎอัยการศึกไปอาจจะปฏิรูปไม่ได้ สิ่งสำคัญก็คือต้องการกำลังใจและความเข้าใจค่ะ ถึงแม้ว่าตอนนี้จะมีนักการเมืองออกมาวิพากษ์วิจารณ์ แต่คุณพลเอกประยุทธ์ก็ยืนยันว่าจะไม่ไปเจรจาเพื่อให้ยุติการวิพากษ์วิจารณ์ แต่อยากให้คิดถึงเรื่องของกฎหมายและก็กฎอัยการศึกที่ยังคงมีอยู่ณขณะนี้ ตนต้องการกำลังใจความเข้าใจ นักการเมืองอื่นๆ ตนเห็นว่าไม่ใช่เวลา ตนต้องรับผิดชอบในการปฏิรูป ต้องให้การปฏิรูปนั้นเดินหน้าต่อไปได้นะคะ เข้าใจดีว่าประชาธิปไตยเนี่ยเขาว่ากันยังไง สากลเขาว่ายังไง กฎอัยการศึกมีผลกระทบหรือเปล่ารู้หมด แต่ต้องตัดสินใจตามแนวคิดของตน ประเทศชาติต้องมาก่อนและประชาชนต้องปลอดภัย ฟังเสียงพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาค่ะ
ต้องดูก่อนนะกำลังพิจารณาอยู่นะต้องเห็นใจว่าขณะนี้มันก็น้องก็รู้อยู่ว่ามันมีความเคลื่อนไหวอยู่อะไรอยู่พอสมควรผมก็ไม่อยากจะมาพูดตรงนี้มันทำให้เสียบรรยากาศการลงทุนการอะไรอยู่เยอะแยะ เพราะฉะนั้นประชาชนต้องช่วยผมนะถ้าท่านคิดว่าอะไร ถ้าท่านมองแง่เดียวท่านก็บอกให้ผมยกเลิกแต่ถ้ามันเกิดเรื่องขึ้นมาแล้วปฏิรูปไม่ได้ทำอะไรไม่ได้แล้วใครจะรับผิดชอบให้ผมผมเป็นคนรับผิดชอบแต่ผู้เดียวต้องเข้าใจชีวิตผมนะ ผมไม่ได้กลัวอะไรอยู่แล้วแต่ชีวิตผมเนี่ยผมแบกภาระมาผมโดยที่ผมไม่ได้อะไรเลยนะในเมื่อเราไม่มีวัตถุประสงค์ในการต้องการประโยชน์อะไรทั้งสิ้นเราเข้ามาเพื่อแก้ปัญหาผมแบกภาระไปไหนก็ไม่ได้ลูกเมียก็ลำบาก นะแล้วผมไม่เห็นได้อะไรเลย แต่ผมต้องการกำลังใจเท่านั้นเองต้องการความเข้าใจผมต้องรับผิดชอบในการปฏิรูปผมต้องให้ปฏิรูปเดินไปข้างหน้าได้ผมเข้าใจดีกระบวนการประชาธิปไตยเขาว่าไงสากลเขาว่ายังไงกฎหมายศึกมีผลกระทบไหมผมรู้หมดอะแต่ผมจะต้องตัดสินใจของผมประเทศไทยต้องมาก่อน นะประชาชนต้องปลอดภัยในชีวิตทรัพย์สินก่อนท่านต้องคิดตรงนี้ ถ้าท่านอาจจะยอมรับว่าให้ต่างชาติยอมรับอย่างเดียวมันแล้วคนในประเทศท่านไม่มีชีวิตอะไม่มีราคาหรือไง ทุกคนมีหมดอะ
ครับ
อืม
คือเอางี้สิฮะ ประกาศคสช.เพิ่มเติมนะเป็นมาตรการดูแลความมั่นคงอันใดก็ได้ที่ไม่เรียกว่ากฎอัยการศึกขึ้นมาทดแทนเวลาเนี้ยไม่ใช่เวลาปกติมันเป็นเวลาที่ท่านออกคำสั่งอะไรก็ได้ ถ้าคำว่ากฎอัยการศึกมันเป็นอุปสรรคท่านก็ทำกฎหมายอื่นล้อมันขึ้นมาเป็นประกาศเพิ่มเติมของคสช.อย่าลืมว่าท่านยังเป็นหัวหน้าคสช.อยู่เราจะได้เอากฎหมายกฎอัยการศึกที่มีคนใช้เป็นเครื่องมือในการจิ้มท่านทุกวันเนี่ยเอาออกไปแต่ว่าใช้ประกาศคสช.ในการดูแลเรื่องความมั่นคงคือต้องเข้าใจพื้นฐานว่ากฎอัยการศึกเนี่ยเป็นกฎหมายที่เปิดช่องให้กองทัพเนี่ยออกมาดูแลความสงบเรียบร้อยแทนตำรวจนะครับเพราะกฎหมายปกติเนี่ยก็มอบหมายให้ตำรวจเป็นผู้ดูแลสถานการณ์ในประเทศแต่ว่าที่ผ่านมาตำรวจก็ล้มเหลวมากในการให้ความมั่นคงปลอดภัยต่อชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนเพราะว่าตำรวจนั้นแห่ไปตอบสนองทางการเมืองกันมากเกินไป
ในยามฉุกเฉิน ครับ
ความสมดุลของการดูแลบ้านเมืองมันจึงเสียหายจนกระทั่งสุดท้ายกองทัพเห็นว่าประเทศชาติไปต่อไม่ได้ก็ออกมาควบคุมสถานการณ์ด้วยการประกาศกฎอัยการศึกและในที่สุดก็เข้าควบคุมอำนาจหรือเรียกว่ารัฐประหารก็ได้แม้ว่าตอนนั้นเราไม่มีรัฐให้ประหารแล้วก็ตามเพราะว่ามันพิการนะครับอย่างไรก็ตามถ้าคำว่ากฎอัยการศึกคำเดียวเป็นปัญหาท่านลองปรึกษาคุณวิษณุเครืองามอาจารย์มีชัยฤชุพันธ์คุณบวรศักดิ์อุวรรณโณอาจารย์พรเพชรนะฮะ
อืม
วิชิตชลชัยที่เป็นที่ปรึกษาด้านกฎหมายกันอยู่เนี่ยว่ามันจะมีประกาศฉบับใดของคสช.เพิ่มเติมแล้วให้อำนาจทหารดูแลความมั่นคงได้อย่างเดิมไหมถ้ามีก็ทำแล้วคอยดูอาการของอีพวกที่เคยใช้คำว่ากฎอัยการศึกมาคอยทิ่มแทงมาคอยซักถามอยู่ทุกวันเนี่ยจะไปทิศทางไหนรายการเราได้เตือนท่านนายกด้วยความรักมาโดยตลอดว่าสื่อมวลชนที่แห่ห้อมล้อมท่านอยู่เนี่ยมีทั้งที่สนับสนุนท่านและจ้องที่จะขัดขวางท่านโดยไม่ได้คำนึงว่ามันไม่ได้เรื่องของท่านมันเป็นเรื่องของประเทศชาติแต่คนเหล่านี้ความคิดคับแคบแบบนี้มาเนิ่นนานแล้วเราจึงได้เตือนมาตลอดเวลานะครับเพราะฉะนั้นอันเนี้ยนะสิ่งที่ท่านพูดเมื่อสักครู่นี้ชัดเจนมากเลยว่าประเทศไทยต้องมาก่อนเรื่องอื่นๆท่านเข้าใจหมดแล้วว่าเงื่อนไขการลงทุนเงื่อนไขการท่องเที่ยวต่างชาติคือพูดง่ายๆภาษาชาวบ้านก็คือว่าฉันไม่ได้โง่นะไอ้ที่เธอท้วงฉันเนี่ยฉันรู้มาตั้งนานแล้ว
อืม ถูกต้อง แล้วในที่สุดเนี่ย
แต่ว่าฉันรู้สถานการณ์ยิ่งกว่าเธอว่าประเทศเนี้ย
อืม
พวกที่จ้องจะเล่นงานหรือจ้องจะฉวยโอกาสในเวลาที่ไม่มีกฎอัยการศึกทำอะไรต่อมีอะไรเนี่ยมันมีอยู่นะครับ
อืม คุณปูครับและในท้ายที่สุดเนี่ยจะลงทุนหรือจะอะไรท่องเที่ยวกันก็ตามเนี่ยประเทศชาติต้องรอดเหลือให้ท่องเที่ยวและลงทุนซะ
ใช่ครับ
อืม
ก่อนถูกไหมฮะ
ใช่
ค่ะ
ซึ่งท่านก็พูดถูกประเทศชาติต้องมาก่อน
ครับ
ค่ะ
คำถามนี้ก็ต้องมาตอบกันอีกแล้วเดือดร้อนมาถึงรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมผมว่าคุณปูพูดถูกมันกลายเป็นจุดที่คนยกเอามาใช้เป็นจุดอ่อนทั้งที่จริง
คนไม่ดีด้วยนะคนที่จ้อง
วงเล็บคนไม่ดี
คนไม่ดีด้วย
ถึงคราวนี้ฮะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมก็ต้องมาตอบคำถามเดิมครับพลเอกอุดมเดชศรีตบุตรครับในเรื่องของว่าเอ๊ะกฎอัยการศึกเนี่ยจะเลิกหรือไม่อย่างไรท่านก็บอกว่าขอให้ทุกคนเนี่ยทำความเข้าใจกันก่อนและในท้ายที่สุดเนี่ยท่านถามว่าถ้ามวลชนเคลื่อนไหวแล้วไปปลุกม็อบกันเนี่ยประเทศชาติไม่ปลอดภัยเนี่ยแล้วในท้ายที่สุดเนี่ยเป้าหมายของคสช.และรัฐบาลที่เข้ามาจะบรรลุผลหรือไม่นะครับซึ่งนักข่าวก็ถามว่าแล้วจะยกเลิกหรือไม่นะฮะพลเอกอุดมเดชก็บอกว่าวันพรุ่งนี้จะมีการสรุปสถานการณ์ภายในประเทศว่ามีความเรียบร้อยเพียงใดถ้าเรียบร้อยก็อาจจะมีการปรับลดกฎอัยการศึกเพื่อให้สังคมเกิดความสบายใจยิ่งขึ้นคุณปูแต่จะสืบายใจในประเทศชาติก็ต้องรอดก่อนอยู่ดีใช่ไหม
อ ม
คือผมไม่เห็นทุกข์อะไรกับกฎอัยการศึก
ผมถามจริงๆผมถามจริงคุณปูกับผมเนี่ยเดือดร้อนอะไรจากคำว่ากฎอัยการศึก
ไม่
ไม่เดือดร้อนหรอก
รู้สึกปลอดภัยด้วยซ้ำที่มี รู้สึกปลอดภัยขึ้น
งั้นแปลว่าคนที่เดือดร้อนคือเดือดร้อนกับความปลอดภัยของประชาชนใช่ไหม
คืออย่างนี้เวลาที่ คนบางจำพวก
อืม
มันเห็นประชาชนสบายใจดีภายใต้กฎอัยการศึกเนี่ย
ก็เลยไม่สบายใจ
ก็เลยไม่สบายใจแล้วก็จะไม่อ้างว่าประชาชนไม่สบายใจ
อ๋อ
มันจึงย้ายไปอ้างเรื่องการลงทุนและการท่องเที่ยวไงครับ
อ๋อ
อ้างต่างประเทศไป
จะเห็นว่ามันไม่เคยพูดเลยว่าประชาชนอึดอัด
ครับ
เพราะมันรู้ว่าประชาชนสบายใจชอบใช่ไหมฮะ
ประชาชนไม่อึดอัดเออ ไปไหนก็สะดวกปลอดภัย
จึงเล่นเรื่องการลงทุนแต่ถ้าท่านนายกพิสูจน์ให้เห็นว่าชักชวนคนมาลงทุนได้ในยามที่ยังมีกฎอัยการศึกเนี่ยประเด็นที่โต้แย้งตรงนั้นมันก็จะอ่อนไปเอง
อ๋อ ผมก็ต้องถามต่อเหมือนกันว่าถ้าบ้านเมืองไม่สงบสุขใครจะมาลงทุน
ค่ะ
ใช่
ใครจะมาท่องเที่ยว
เออมันก็ต้องสงบสุขและประเทศชาติรอดให้มาท่องเที่ยวและลงทุนสักก่อน
ครับ ก็เดี๋ยวเนี่ยนายกเนี่ยมีตารางที่จะเดินทางไปต่างประเทศหลายประเทศและเป็นประเทศสำคัญด้วยบางประเทศนี่ก็มาพบท่านเองที่ประเทศไทย
อ่า ครับ ครับ
ค่ะ
บางประเทศก็ทำหนังสือเชิญอย่างเช่นญี่ปุ่นอย่างเงี้ยก็
อ่า
ญี่ปุ่นก็มาแล้ว
ทำหนังสือเชิญนะมาหาก่อนแล้วก็เชิญให้ไปพบกันที่
ใช่อินเดียเงี้ยนะฮะพม่า
ค่ะ
ญี่ปุ่น
ครับ
ค่ะ
จีนนะครับ เมียนมา
วันนี้ประเทศใหญ่หมดเลยนะ
แล้วก็ยุโรปท่านก็กำลังจะไปนะครับ
ครับ
อืม
ในยุโรปเนี่ยท่านคงถูกถามอยู่แล้วละเรื่องกฎอัยการศึกแต่ผมเชื่อว่าท่านจะอธิบายได้
อืม อืม
และสิ่งที่ท่านอธิบายเนี่ยมันจะนำการลงทุนกลับมาที่ประเทศไทยได้นะครับและโดยปกติเนี่ยคนที่ลงทุนในประเทศไทยเนี่ยทางฝั่งยุโรปก็สัดส่วนกับเมื่อเทียบกับฝั่งเอเชียเนี่ยมันก็พอๆกัน
ค่ะ
อ่า
ถ้าเราสามารถ การลงทุนกับเมียนมาจีน ญี่ปุ่นอินเดียได้เนี่ยผมว่ายุโรปเนี่ยตอนนี้ตัวเองก็ยังเอาไม่รอดเลยนะฮะใช่ไหมครับเศรษฐกิจยุโรปก็ยังไม่ฟื้นตัวในเวลานี้
อินเดีย จีนกับอินเดียก็ครึ่งโลกแล้วคุณปู ฮะ
IMF ก็ให้จับตาเศรษฐกิจยุโรปอยู่ครับ
ค่ะ
นะ
อืม
อย่างวันนั้นญี่ปุ่นผู้แทนจากรัฐบาลญี่ปุ่นมาพบปะพูดคุยกับพลเอกประยุทธ์ก็มีการพูดถึงเรื่องของการลงทุนอยู่หลายรายการเลยที
ครับ
ครับใช่ฮะ
เดียวนะคะเป็นการลงทุนโครงการใหญ่ๆทั้งนั้นเลย
ผมพูดตรงๆนะต่างชาติก็คงไม่ได้สนใจหรอกว่าคนไทยอึดอัดหรือไม่อึดอัดเขาสนแต่ว่าเขามาลงทุนแล้วหนึ่งเนี่ยมั่นคงกับเขาปลอดภัยและทำแล้วได้กำไรหรือไม่
ใช่มันน่าลงทุนหรือไม่มันมีลงทุนแล้วมันมีโอกาสได้กำไรหรือเปล่า
ใช่ เขาคงไม่ตัดสินใจเพราะว่าคนไทยไม่อึดอัดแล้วก็มาลงทุน
แล้วก็อย่าลืมว่าขณะนี้รัฐบาลได้ออกแผนกระตุ้นเศรษฐกิจ
เออมาอีกแล้ว
ซึ่งดันไปพูดกันแต่เรื่องชาวนา
1,000 บาทเนี่ย
ซึ่งเป็นสัดส่วนที่น้อยเมื่อเทียบกับอื่นๆเนี่ยเป็นแสนแสนล้านของชาวนาเนี่ย40,000
อืม ครับ
ล้าน
ค่ะ
นะครับ
อ๋อครับ
ในบรรดาแสนแสนล้านเนี่ยอันหนึ่งที่สูงที่สุดเลยคือ 429,208 ล้าน
คุณอย่าอ่านสลับนะเดี๋ยวมีปัญหา
สำหรับการ <laughs> แม้ชื่อปูนี่ก็มีปัญหานะฮะ
<laughs> ผมกลัวจริงๆเลย
<laughs> คือเงินก้อนนี้ 429,208 ล้านนี้เป็นงบในการส่งเสริมการลงทุน
อืมพูด
แล้วก็ยังมีมาตรการผ่าน
อืม
BOI ที่จะกระตุ้นการลงทุนจากต่างประเทศ
อีก
ถ้าคุณมาลงทุนตอนนี้เรามีแพ็กเกจพิเศษให้คุณเรื่องกำแพงภาษีเรื่องนู่นเรื่องนั่นเรื่องนี้นี่คือการสร้างแรงจูงใจซึ่งไม่เกี่ยวกับกฎอัยการศึกเลย
ลดนั่นลดนี่ อืม อืม เขาไม่สนใจหรอก
สำหรับนักลงทุนเนี่ยแรงจูงใจตรงนี้สำคัญกับธุรกิจมากกว่าสิ่งอื่นใด
อ่ะ
นะฮะ
ค่ะ
อ่ะ นั่นก็แปลว่าเราเองก็คงไม่ต้องกังวลกับคำว่ากฎอัยการศึกหรอกถ้าเป็นประชาชนคนดีไม่ล่วงละเมิดไปทำร้ายชาวบ้านเขาอะใช่ไหม
ใช่ คือที่เราใช้เวลาเยอะมากเลยในการพูดเรื่องนี้ก็คือว่าจะบอกว่าคนปกติดีๆเนี่ยจะเข้าใจบ้านเมืองในเวลานี้แล้วเขาจะไม่ได้ห่วงกังวลอะไรกับคำว่ากฎอัยการศึกเลยเพราะฉะนั้นเวลานายกเดินไปไหนแล้วมีคนถามคำนี้เนี่ยให้จับตามองคนคนนั้นไว้แล้วสืบสาวราวเรื่องไปเลยว่าต้นรากนะต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำของเขาหรือเธอนั้นมาจากไหน
โอ้ เออเก่ง
ผมแนะเลยนะฮะอันนี้ต้องทำนะฮะ
คุณปูพูดดีมากนะแทนที่จะจ้องว่านายกจะตอบว่าอะไรให้หันไปมองว่าคนถามเป็น
ครับ
เป็น
ใคร
เป็นใคร
ใคร
และมาจากไหน
ครับ
อืม
<laughs> ค่ะ ติดตามกันต่อวันนี้มีการประชุมร่วมกันครั้งแรกค่ะระหว่างคณะรัฐมนตรีแล้วก็ทางคณะรักษาความสงบนะคะครม.กับคสช.ค่ะมีการพูดคุยกันประเด็นที่จับตามองกันในวันนี้เนี่ยเขาก็จับตามองว่าจะมีการพูดคุยกันถึงเรื่องของการยุบอบจ.อบต.หรือไม่นะคะพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดาค่ะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนะคะบอกว่าทางคสช.จะมีการพูดถึงงานที่ได้ทำมาและงานที่ค้างค้างซึ่งก็จะมีการชี้แจงให้เห็นถึงความคืบหน้ารวมทั้งได้พูดคุยถึงนโยบายใหม่ที่นายกได้ให้มาค่ะเมื่อมีการถามถึงการประชุมผ่านวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ไปยังจังหวัดต่างๆนะคะพลเอกอนุพงศ์ก็บอกว่าจะมีการประชุมในวันที่
อืม
9 ตุลาคมนี้โดยตนซึ่งเป็นฝ่ายนโยบายระดับบนก็จะมีการถ่ายเทนโยบายต่างๆไปสู่ผู้ปฏิบัติโดยผ่านกลไกภูมิภาคท้องที่ท้องถิ่นก็อยากจะพูดคุยในทุกๆเรื่องที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการปรองดองสมานฉันท์เพื่อการปฏิรูปเรื่องที่ทำไปแล้วและเรื่องที่อยากให้ร่วมมือกันทำอย่างเช่นการกำจัดขยะเรื่องของยาเสพติดเป็นต้นนะคะโดย
อืม
คือที่ท่านพูดทั้งหมดเนี่ยยังไม่ได้ตอบคำถามเลยเรื่องยุบอบจไปเป็นเทศบาล
นะ ค่ะ <laughs>
<laughs> ผมนั่งฟังอยู่นานมาก
ผมว่าท่านเก่งนะคือดึงจนลืมว่าถามว่าอะไร
เออ
จนคนถามลืมอ่ะสิ่งที่ท่านพูดมาทั้งหมดเนี่ย
เออ
สรุปไหมอะว่าไงนะ
<laughs> ซึ่ง เนี่ยหนิงก็พยายามจะสแกนหาอยู่เนี่ยนะคะว่าท่านได้มีการพูดถึงเรื่องนี้หรือไม่
หาอยู่ ท่านเก่งนะครับ
มีแล้ว
อ่ะ
ถามถึงกระแสข่าวเรื่องของการยุบอบจอบตท่านก็ตอบว่ายังไม่เคยมีการพูดกันยังไม่เคยมีใครพูดผมไม่รู้จริงๆเพราะผมไม่ได้ยุ่งและตอนนี้ผมก็ยังอยู่กับฝ่ายปกครองท้องถิ่นก็กำลังคุยกับเขาอยู่นี่ไงไม่รู้เหมือนกันว่ากระแสเนี่ยใครเป็นคนเริ่ม
อ่ะ อ่ะ สรุปตอนจบก็คือยังไม่รู้
ยังไม่รู้แล้วก็ไม่รู้ที่มาด้วยว่ามันมีกระแสนี้อยู่ด้วยหรอนะคะ
มาจากไหนยังไง กำลังจะคุย
คือท่านจะรู้ได้ยังไงท่านอยู่สายทหารมาตลอดนึกออกไหมฮะ
ใช่ครับ
ท่านเพิ่งมาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย
อืม
แต่ผมว่าไอ้การโยนประเด็นนี้เข้ามาในวงในเวลานี้เนี่ยมันมีนัยยะสำคัญนะครับเข้าใจว่าต้องมีคนต้องการให้เป็นอย่างนี้
ค่ะ
อืม
จึงโยนออกมาเพื่อให้เกิดการพิจารณาอย่างน้อยสื่อก็เอาไปถามอะ
อืม
แล้วก็รัฐมนตรีก็ต้องเว้ย มันยังไง
เขาถามมาใครจะตอบล่ะ
แต่เบื้องต้นมันยังไม่มีไงฮะในของจริงเนี่ยมันยังไม่มีแต่ในพวกลองของหรืออยากเสนอเนี่ย
อ่าฮะ ครับ ก็แหละโยนก้อนหินถามทางด้วยใช่ไหม
และ สำหรับผมว่ามันเป็นข้อเสนอที่ไม่เสียหายอะไรนะครับเพราะทุกวันนี้เนี่ยดูมันซ้ำซ้อนกันนะครับในจังหวัดจังหวัดหนึ่งมีผู้ว่าราชการจังหวัด
อืม ใช่ครับ
ค่ะ
สังกัดมหาดไทยและใช้งบประมาณ
อ่า ฮะ
ยังมีอบจ.
อบจ
ซึ่งก็ใช้งบประมาณ
ก็ใหญ่ล้นฟ้าอยู่ในจังหวัดเช่นกัน
แล้วก็ยังมี
อบต
นายกเทศมนตรี
ก็อีกก้อน
อืม
ในเขตจังหวัดนะ
หนึ่ง
ก็ใช้งบประมาณอีก มันซ้ำซ้อนไหม
ตอนนี้ถ้าพูดตรงๆเป็นชาวบ้านผมรู้สึกมีเจ้าเมือง3คน
ฮะแล้วใหญ่หมดเลยครับ
ใหญ่หมดเลยใช่
ใหญ่ด้วย
เราจึงเห็นว่ายิงกันบ่อยมาก
แต่ทั้งหมด <laughs> แต่ทั้งหมดนั้นคือเงินหลวงซึ่งบางทีก็ซ้ำซ้อน
ถ้าเรามองในแง่ของการบริหารเนี่ย
ครับ
พื้นที่จังหวัดเนี่ยมันจะต้องมีผู้บริหารใหญ่แบ่งเป็น3ฝ่ายขนาดนี้เลยหรือไม่
อืม
มันสามารถที่จะจัดรูปองค์กรใหม่เพื่อให้งบประมาณมันเป็นกลุ่มก้อนยิ่งกว่าเดิมหรือไม่
มีประสิทธิภาพมากขึ้น
หรือการจัดเก็บภาษีท้องถิ่นเนี่ยมันควรจะไปกองอยู่ตรงไหนและใครจะเป็นคนอนุมัติเพื่อประโยชน์ของท้องถิ่นเนี่ยมันก็ถึงเวลาที่จะคิดเนี่ยคือเวลานี้บ้านเมืองต้องการการปฏิรูปทุกด้านเลยใครมีข้อเสนอดีๆอะไรก็เสนอมาเนี่ยคนก็ควรจะรับฟังและช่วยกันคิดถ้าคิดแล้วมันยังควรแยกตามเดิมว่าผู้ว่าก็ผู้ว่านายกเทศมนตรีอบจ.ควรมีตามเดิมเพราะอธิบายด้วยเหตุผลได้ว่าทำไมต้องมีก็จบไปไม่เห็นเสียหายอะไร
ครับ อืม ก็ว่าไปตามนั้นแต่ถือว่าได้ทบทวนกันแล้วหรือว่ายังไงครับหลายคนอาจจะไม่มีทางออก
ไม่เห็นเสียหาย ใช่ฮะ
4642123 ขายของก่อน4642123 ก็เขียนมาก็ได้เพราะว่าเราอ่านเนี่ยเราก็ผ่านไปเจอคนนู้นคนนี้เราก็ไปถามต่อให้นะครับ
ใช่แล้วก็คนที่อยู่จังหวัดอื่นเนี่ยดูจากหน้าจอก็จะเห็นว่าเพื่อนผู้ชมคนนี้เขาคิดอย่างนี้มันเกิดการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นโดยไม่ต้องเจอกัน
อืม เราใช้สื่อให้เป็นประโยชน์นะ
ค่ะ
ใช่ครับ
ครับ
ดีค่ะถ้าอย่างนั้นเนี่ยถ้าหากว่า
ก็ดีกว่าชมว่าอาจารย์กบหล่อน้องหนิงสวยอ่ะคือ
เออ
อืม
เราหล่อเราสวยอยู่แล้วอ่ะใช่ไหมฮะ
เราก็คงไม่หล่อไม่สวยไปกว่านี้อีกแล้ว
อันนี้เรารู้นานแล้วอ่ะครับ
<laughs> รู้แล้วใช่ไหม
ใช่ไหมหนิง
จริง
หนิงเรารู้นานมากแล้วครับไม่ต้องบอกทุกวันก็ได้หนิงบอกตัวเองทุกวันอยู่แล้วอ่ะครับ
ค่ะแต่ประเด็นที่หนิงอยากให้ส่ง SMS กันเข้ามาเพราะว่าช่วงหน้าเราจะคุยกันวันนี้มีการประชุมคณะกรรมการนโยบายบริหารจัดการข้าว
อืม อ้าว
ครับ
นะคะแล้วก็จะคุยกันกับนายกกิตติมศักดิ์สมาคมส่งออกข้าวไทยแล้วก็ประธานมูลนิธิขวัญข้าวด้วย
อืม
ครับ
ครับ
ใน2ด้านด้วยกันเพราะว่า
โอ้คนนี้เก่งมากเลยผมชอบ
วันนี้ ในการประชุมเนี่ยมีมาตรการในการแก้ไขปัญหาให้กับชาวนาในระยะ
เฉพาะหน้า
เร่งด่วนเฉพาะหน้า
สั้น
เนี่ยมาแล้วใช่ไหมคะแล้วก็มีระยะ4เดือนแล้วก็ระยะยาววันนี้มีการเปิดเผยแล้วเพราะฉะนั้นเดี๋ยวช่วงหน้าเนี่ย
ครับ ครับ
อืม
จะมาคุยเกี่ยวกับเรื่องนี้แหละค่ะว่าเป็นอย่างไรบ้างอยาก
ซึ่งเป็นคนละเรื่องกับมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจนะเรา
ได้ยินอยากเห็น ใช่
หรือที่ผมอยากได้ยินชาวนาตัวจริงเนี่ย
ย้ำ ครับ
ใช่
ดูเราอยู่ก็ส่ง SMS มาได้เพราะว่า
ค่ะ
ครับ
ใช่
เราก็ไม่รู้ว่าคนที่นั่งอยู่ตรงกลางเนี่ยพูดแล้วถอดหัวใจชาวนามาหรือไม่
ค่ะ
อย่างเช่นป้าแพนเค้กเนี่ยส่งข้อความมาเดี๋ยวนี้
ค่ะ
ท่านอยู่ไหนเงียบไปเลย
ค่ะอยากรู้ว่าเชื่อว่ามีพี่น้องชาวนาติดตามชมรายการอยู่เยอะเลยนะคะ
ครับ
SMS กันเข้ามาค่ะว่าคุณรู้สึกอย่างไรตอนนี้สถานการณ์เป็นอย่างไรกันบ้าง
หรือมีข้อเสนออะไรก็ส่งมา
ค่ะ เดี๋ยวช่วงหน้าเราจะมาคุยกันถึงเรื่องของข้าวเต็มๆเลยนะคะช่วงนี้เดี๋ยวเราไปเคารพธงชาติกันแล้วก็ติดตามรายการจากคสช.และติดตามกันต่อกับข่าวฟ้ายามเย็นกับเรา3คนค่ะ
อืม